สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ The Asian Pacific News Online นะคะ ซึ่งเราก็ได้นำเอาสิ่งที่ดีๆ มีสาระมีประโยชน์ และก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาฝากในหลายๆเรื่องนะคะ และก็เมื่อถ้าเราดูข่าวคราวนะคะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ผ่านมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ ในเรื่องของการเมืองเมืองไทยที่เป็นกระแสโดนจับตามากมายทั่วโลกนะคะ ในเรื่องของความเคลื่อนไหวการเมืองในประเทศไทย แต่ว่าในภาพของที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกาและหลายเมืองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มีการเรียกร้องประชาธิปไตยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าสถานกงสุลใหญ่ในนครลอสแอนเจลิส หรือว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่สถานทูตไทยในกรุงวอชิงตันดีซีนะคะ นั่นก็เป็นภาพที่หลายๆคนเห็นภาพวันนี้รายการของ Asian Pacific News นะคะ เราก็ได้เชื้อเชิญให้บุคคลสองท่านนะคะ จากทั้งสองเมืองต่างกันนะคะ ทั้งใน แอล เอ แล้วก็ที่ ดี ซี มาร่วมในรายการวันนี้นะคะ เพื่อพูดคุยกันถึงว่าประเด็นการที่เกิดขึ้นมาในทั้งสองเมืองนี้นะคะ ท่านแรกอาจารย์ปองขวัญสวัสดิภักดิ์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์ปองนี่ก็คือจากในนครลอสแอนเจลิสค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณปูจ๋านะคะ คนไทยใน ดี ซี ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ สองท่านภาพไปทั่วโลกนะคะ
<laughs> ค่ะ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะคุณปูนี่แรงหน่อยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราบอกว่าอาจารย์ปองขวัญนะคะ โอ้โห ได้ยินกันมากเลยคนในในประเทศไทยนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคะ อาจารย์อาจารย์สอนอยู่ที่ไหนคะ
ก็ค่ะ เออปองจริงๆสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักลาเรียนต่อปริญญาเอกค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เรียนต่ออยู่ที่ University of Southern California ใน แอล เอ ค่ะ ก็จริงๆไม่ไม่ได้หวังว่าไม่ได้คาดการณ์ว่าจะกลับมาเอ่อทำเรื่องการเมืองอีกนะคะ ก็คิดว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในวงการวิชาการ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยสถานการณ์ในเมืองไทยตอนนี้ก็ทำให้ยังไงก็แล้วแต่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วในส่วนตัวของอาจารย์ปองเนี่ย ได้ศึกษาแล้วก็ดูเรื่องการเมืองเมืองไทยมาตลอดไหม
เออคือปอง เข้าไปเกี่ยวข้องกับการสนใจค่ะในช่วงที่เป็นนิสิตนะคะตอนเรียนปริญญาตรีที่เมืองไทย
สนใจ ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยความเชี่ยวชาญของปองคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ดังนั้นความเชี่ยวชาญทางด้านความด้านทางด้านวิชาการน่ะไม่ใช่การเมืองไทย แต่ว่าเรื่องการเมืองไทยคือเรื่องที่เราเกี่ยวข้องมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นนิสิตตั้งแต่โตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นคนไทยมันไม่สามารถที่จะตัดขาดออกจากเรื่องการเมืองไทยได้อยู่แล้ว
อืมค่ะ แล้วก็ส่วนในส่วนของคุณปูล่ะคะคุณปูจ๋าอยู่ที่ดีซีมานานแล้วยังคะ
เอ่อจริงๆเพิ่งจะมาอยู่ดีซีได้ประมาณสี่ปีนะคะก่อนหน้านี้เคยอยู่ที่ซานฟรานซิสโกค่ะตอนปีสองพันสิบสาม
อืม
ก็ มีมุมมองเรื่องการเมืองเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วคือเหมือน เราไม่ค่อยมีข้อมูลนะคะไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไทยแต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ในอเมริกาเนี่ยค่ะก็เริ่มจะเห็นความไม่ปกติในเมืองไทยหลายๆอย่างเพราะว่า ในอเมริกาเนี่ยทุกๆคนค่อนข้างที่จะ ทำทุกอย่างตามกฎเดียวกันในขณะเดียวกันกฎหมายทุกกฎหมายถูกใช้เท่าเทียมกันในทุกๆคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะก็เลยเริ่มรู้สึกแปลกใจกับการไม่ปกติที่เราเคยโตมาที่เมืองไทยหลังจากนั้นก็เลยเริ่มหาข้อมูล ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบ้านบ้านเราถึงเป็นแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงทั้งสองท่านนะคะก็ไม่เรียกว่าเป็นคนที่เยาวชนไทยแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าคนยุคเก่าแต่ว่าจะอยู่ในยุคของ รุ่นใหม่จะบอกว่ารุ่นใหม่แล้วกันนะคะรุ่นใหม่หน่อยนึงนะคะแต่ว่า ก็เป็นผู้หญิงเก่งที่อยู่ในยุคของเป็นเรียกว่าผู้หญิงยุค สี่จุดศูนย์ ก็ว่าได้นะคะคราวนี้เนี่ยอยากจะถามว่าทั้งสองท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปองหรือว่าน้องคุณปูนะคะว่าประชาธิปไตยในมุมมองของสองท่านเนี่ยเป็นยังไงคะ
เอ่อในมุมมองของปูนะคะก็คือประชาธิปไตยเนี่ยน่าจะเป็นสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกทางความคิดนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันภายใต้ความแตกต่างอย่างเท่าเทียมอะค่ะภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความเท่าเทียมเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
เส้นกลางของประชาธิปไตยในมุมมองของปูอะค่ะ
ก็คือมีสิทธิ์ที่จะแสดงออก
ใช่ค่ะมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกไม่ว่าใครทั้งนั้นนะคะมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกความคิดเห็นแล้วก็อยู่ร่วมกันด้วยความแตกต่าง ต่อให้คิดไม่เหมือนกันก็อยู่ร่วมกันได้ แตกต่างอย่างเท่าเทียมแต่ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะ ในความรู้สึกของของหนูนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วอาจารย์ปองล่ะคะ
คืออย่างปองก็ตามหลักรัฐศาสตร์นะคะการ ประชาธิปไตยมันก็พูดได้ทั้งทางด้านสถาบันแล้วก็ทางด้านสังคมวัฒนธรรมใช่ไหมคะดังนั้น ในความคิดของปองเนี่ยประชาธิปไตยทางด้านสถาบันนะมันก็ทำงานของมันผ่านการเลือกตั้งแล้วก็ อย่างที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่มันมีสถาบันที่เข้มแข็งเนี่ยมันทำให้การเปลี่ยนผ่านของอำนาจรัฐบาลเนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะคะมันจะไม่มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นว่าเอ๊ะอยู่ดีๆใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา ใช้อำนาจของรัฐบาลใช้อำนาจของรัฐนะคะดังนั้นในเชิงสถาบันเนี่ยประชาธิปไตยมันก็ยังมีความจำเป็นและสำคัญที่จะทำให้กฎหมายและกฎเกณฑ์มันถูกบังคับใช้และทำให้ทุกคนสามารถคาดการณ์การใช้อำนาจรัฐได้ ส่วนทางด้านสังคมวัฒนธรรมเนี่ยคือการแค่มีสถาบันอย่างเดียวมีการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะคะดังนั้นการมีส่วนร่วม ก็มีส่วนสำคัญแต่ว่าการมีส่วนร่วมต้องหมายถึงว่าทุกคนสามารถที่จะมีส่วนร่วมได้ไม่ควรมีใครก็ตามที่ พยายามมีส่วนร่วมแล้วถูก อำนาจรัฐคุกคามถูกปิดปากไม่ให้สามารถใช้อำนาจนั้นได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่คุณปูบอกการที่จะมีส่วนร่วมได้นั่นหมายถึงว่าต้องมีการรับรองสิทธิเสรีภาพและสิทธิเสรีภาพนี้ต้องได้รับรองได้รับการรับรองอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่มีใครได้สิทธิเสรีภาพมากกว่าใครดังนั้นประชาธิปไตยในความคิดเห็นของปองเนี่ยแน่นอนทางด้านสถาบันทำให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างชัดเจนทำให้คนที่ไปนั่งในรัฐสภาเป็นตัวแทนของคนอย่างชัดเจนที่จะทำให้ทุกคนสามารถเข้าสู่การถกเถียงทางด้านนโยบายได้นะคะสามารถมี representation ในรัฐสภาส่วนในด้านสังคมวัฒนธรรมอ่ะก็จะต้องการันตีให้ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะคะแล้วก็แม้แต่ในโรงเรียนมหาวิทยาลัยเองเนี่ยการใช้อำนาจข่มขู่คนที่มีอำนาจน้อยกว่าก็ไม่ควรจะทำได้ในสังคมที่เราเชื่อว่าเป็นสังคมประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะ โอ้ ชัดเจนค่ะ อาจารย์อาจารย์เหมือนเหมือนนั่งอยู่ในคลาสของการเรียนประชาธิปไตยเลยอาจารย์
ใช่ค่ะเห็นด้วยมากค่ะ
<laughs> ค่ะอาจารย์คะแล้วตอนนี้ถ้าเรามองภาพของตอนนี้การเมืองเมืองไทยเป็นอย่างไรในมุมมองของอาจารย์
ก็อย่างที่ทราบดีนะคะการการเมืองตอนนี้อยู่ในช่วงที่มันไม่ปกติอยู่แล้วนะคะมันมีความบิดเบี้ยวต่างบิดเบี้ยวต่างๆนานาตั้งแต่ก่อนที่นักศึกษาจะออกมาแล้วใช่ไหมคะเราเห็นการที่อยู่ดีๆพรรคการเมืองก็ถูกยุบเราเห็นการที่คนที่ออกมาแสดงออกต่อต้านการทำงานของรัฐบาลถูกอุ้มหายซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่เคยได้รับการ
นะ
ตอบจากรัฐบาลเลยนั่นก็คือสาเหตุที่มาของการที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าตาสว่างเพราะว่าเริ่มเห็นความผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวต่างๆในการเมืองไทยนะคะแล้วก็ ออกมาแสดงความความคิดความเห็นซึ่ง ถ้าพูดถึงมาตรฐานหรือว่าบรรทัดฐานของสังคมประชาธิปไตยเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติมากนะคะการที่ออกมาอยู่บนท้องถนนการออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะทำได้แล้วก็รัฐบาลเองก็ควรจะรับฟังนะคะแล้วก็แก้ไขมีท่าทีแก้ไขปัญหาที่ประนีประนอมมากกว่านี้นะคะดังนั้นไอ้การที่รัฐบาลออกมาคุกคามหรือว่าออกมาปิดปากคนที่แสดงความเห็นต่างเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราตั้งความตั้งคำถามได้ว่าเอ๊ะเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยจริงๆหรือเปล่าทั้งๆว่าทั้งๆที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลอ้างตลอดเวลาด้วยความชอบธรรมของตัวเองว่าเขาผ่านการเลือกตั้งมา ดังนั้นถ้าเกิดเราอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยทำไมสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ไทยเองก็เป็นภาคีนะคะใน ในในระดับนานาประเทศเนี่ยถึงไม่ได้รับการรับรองแล้วก็ยังมีการบิดเบือนข่าวสารให้ร้ายผู้ที่ออกไปชุมนุมเรากำลังอยู่ในสังคมแบบไหนมากกว่าอันเนี้ยที่ทำให้เราเกิดคำถามขึ้นมาด้วยสภาวะการตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งภาพที่ออกไปนะคะ เป็นอย่างที่คุณปูบอกหรือเปล่าว่าในเรื่องของสื่อเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะในเรื่องของสื่อนะคะเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเรามีช่อง Voice ที วี นะคะถูกปิดกั้นระงับนะคะแล้วรวมถึงอีกหลายๆช่องที่เป็นสื่อเสรีภาพนะคะก็ถูกปิดกั้นเช่นเดียวกันนะคะซึ่งคิดว่าการที่ปิดกั้นสื่อเนี่ยมันดูไม่ปกติในสภาวะการเมืองปัจจุบันนะคะรวมถึง การที่มีการบิดเบือนข่าวจากสำนักงานข่าวอื่นๆอีกอะไรแบบนี้ค่ะในส่วนตัวนะคะคิดว่ามันเหมือนเป็นการปลุกปั่นทำให้เกิดการแตกแยกได้ง่ายขึ้นถ้าไม่ได้นำเสนอข่าวที่เป็นความจริงณเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยไม่อยากให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นค่อนข้างจะกังวลเรื่องนี้มากเหมือนกันค่ะ
คือ มีการเลือกเลือกการนำเสนอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่า เอ่อควรจะนำเสนอทุกอย่างตามสิ่งที่เป็นนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราไปพยายามปิดกั้นสื่อ อิสระ สื่ออิสระต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ประชาชนทั่วไปทั้งประเทศเนี่ยไม่สามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงณตอนนั้นได้ว่า เป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ยังจะมีการบิดเบือนต่างๆจากสื่อบางสำนักอีกต่างหากนะคะว่า มีการนำเสนอข่าวด้านเดียวอะค่ะก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจในส่วนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าเราวกมาถึงในเรื่องของวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เกิดขึ้นนะนะคะ โอเค เดี๋ยวในส่วนของ ดี ซี อาจจะมีอะไรที่ตื่นเต้นหน่อย แต่ในส่วนของ แอล เอ นะคะ ของอาจารย์ปองที่หน้าสถานกงสุลใหญ่ แอล เอ เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นการประกาศการจัดม็อบแบบที่ไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรกันเลยเพราะว่าจริงๆก็คือทำโปสเตอร์แล้วก็ประกาศออกไปทางโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีคนให้ความสนใจประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนซึ่งก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากเมื่อเทียบกับการประกาศในระยะเวลาสั้นแล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเลยนะคะซึ่ง กิจกรรมเนี่ยก็มีการปราศัยเล็กน้อยนะคะแล้วก็มีการ ร่วมกันผูกโบขาวที่ต้นไม้หน้าสถานทูตเป็นการแสดงออกถึงข้อเรียกร้องของเรานะคะว่าอยากให้มีการใช้ความไม่อยากให้มีการใช้ความรุนแรงนะคะอยากให้มีการหาความหาทางออกกันด้วยการเจรจาอย่างสันตินะคะนี่ก็คือข้อเรียกร้องอย่างชัดเจนของกลุ่มเราแล้วเราก็สนับสนุนข้อเรียกร้องของ คณะราษฎรทั้งสามข้อด้วยนะคะนั่นก็คือให้มีการ ให้นายกรัฐมนตรีมีการลาออกให้มีการเปิดประชุม วิสามัญนะคะเพื่อที่จะรับรองการเปิดร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะแล้วก็ขอให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยู่ในข้อเรียกร้องของเราเช่นกันซึ่งก็เป็นการแสดงการสนับสนุนกับกลุ่มนักศึกษาแล้วก็ผู้ชุมนุมในเมืองไทยนะคะแล้วก็ หนึ่งร้อยสองร้อยคนเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วมีคนที่อึดอัดอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวใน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 เมืองนี้นะคะซึ่งเสียงเหล่านี้ ก็อาจจะพูดในที่ต่างๆแต่ว่ายังไม่เคยได้รับการรวมตัวกันอย่างชัดเจนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันมีพลังเช่นนี้อยู่เดียวเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ถ้าเราเห็นภาพของวันอาทิตย์นั้นที่หน้าสถานกงสุลใหญ่นะคะ เราเห็นคนรุ่นใหม่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ปอง
ใช่ค่ะ
เป็นนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ
ก็ จริงๆก็น่าจะประกอบไปด้วยหลายกลุ่มนะคะก็มีทางนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่แล้วก็มี คนรุ่นใหม่ที่มาทำงานที่นี่จริงๆก็ถือว่าได้ได้เห็นคนหลากหลายอาชีพหลากหลายวัยที่มีจุดร่วมจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือไม่ต้องการเห็นรัฐบาลในการใช้ความรุนแรงนะคะแล้วก็ไม่อยากเห็นสังคมที่มันบิดเบี้ยวไปจากบรรทัดฐานประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในเมืองไทยตอนนี้ค่ะ
ค่ะ โอเคมาถึงคุณปูนะคะ ที่หน้าสถานทูตของ
ค่ะ
ดี ซี วันนั้น
ค่ะ
ได้เข้าร่วมสักประมาณเท่าไหร่แล้วเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นนะคะมีคนเข้าร่วมชุมนุมกับเรานะคะราวๆไม่น่าจะเกินยี่สิบคน
ค่ะ
จำนวนไม่มากค่ะเพราะว่าเราก็ฉุกละหุกเหมือนกันนะคะแล้วก็เหตุผลที่ไปเนี่ยเราก็เอ่อสนับสนุน นโยบายสามข้อของคณะราษฎรนะคะทั้งสามข้อรวมถึงเรารู้สึกไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงคุกคาม การแสดงความคิดเห็นของนักศึกษาเยาวชนและประชาชนของประเทศไทยค่ะ จุดนี้เลยทำให้เราอยากรวมตัวกันออกมา ในขณะเดียวกันก็ในขณะเดียวกันที่เราเรียกร้องประชาธิปไตยอะค่ะ เราก็ได้
ค่ะ
ถูกคุกคาม
เกิดอะไรขึ้นคะ
ในในอันก็อ่า พอเราไปถึงที่เกิดเหตุใช่ไหมคะที่หน้าสถานทูตก็จะมีผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนหนึ่งอะค่ะก็ยืนถือโทรศัพท์อยู่ ทีนี้เราก็ค่อนข้างรู้สึกเอ่อแปลกๆนิดนึงว่า อ่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีคนหนึ่งในกลุ่มอะค่ะพยายามเอากระดาษที่เป็น หมายเหตุของเราเนี่ยค่ะว่าวัตถุประสงค์ในการที่เรามาครั้งเนี้ย คืออะไรบ้าง นะคะแล้วก็ได้ยื่นกระดาษสิ่งนั้นให้เขาไปหลังจากนั้นเนี่ยก็ เห็นว่าเขาได้โทรศัพท์ หาใครไม่ทราบนะคะ แล้วสักพักหนึ่งก็จะมีรถ ฮาร์เลย์ขับรถมา ผ่านไปผ่านมา ไม่แน่ใจว่าผ่านไปผ่านมากี่รอบนะคะ แต่ว่าถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกถึงการที่เรา ถูกคุกคามค่ะ ในขณะที่เรามาเรียกร้องการให้รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชนนะคะ แต่ความรู้สึกของเราตอนนั้นคือเรารู้สึกเหมือนเราถูกคุกคามอยู่ ในขณะเดียวกันทุกๆคนก็พยายามด้วยความที่เป็นคนไทยด้วยกันน่ะนะคะ แล้วก็ทุกคนก็พยายามที่จะอธิบาย เหตุผลและวัตถุประสงค์ของเราที่มาในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดความกระทบกระทั่งเพราะว่าเขา approach เราด้วยวิธีการที่เรารู้สึกเหมือนว่าเรากำลังถูกคุกคามอยู่ หนูก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ protect ตัวเองอะค่ะ ก็เลยมี reaction นั้นออกไป
ค่ะ
เอ่อ หลังจากนั้นเนี่ยก็ รู้สึกเอ่อ ไม่โอเคเหมือนกันที่เราพูดสิ่งนั้นออกไป แต่จริงๆแล้ว คือเราถูกคุกคามก่อนนะคะ
ค่ะคือพยายามที่เราคือมันเหมือนกับว่าเราเอ่อเป็นประชาธิปไตยที่เราจะต้องแสดงออกได้ใช่ไหม
เอ่อ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเราควรจะแสดงออกได้
ค่ะ
เราควรที่จะมีสิทธิเสรีภาพเท่ากัน
ค่ะ
เราไม่คิดจะมาทำร้ายจิตใจใครนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจ ว่าประชาชนไทยอีกหลายๆท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังรักในสถาบันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะค่อนข้างจะระวังมากๆกับ
ค่ะโอเค
คำพูดทุกๆอย่างของเราที่เราจะพูดออกไป เพราะว่าเราค่อนข้างจะแคร์ความรู้สึกอีกหลายๆท่านที่เป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้ก็คือการถูกคุกคามนั่นแหละค่ะ ก็เลยรู้สึกเอ่อ
โอเค
ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกัน
จ้ะเดี๋ยวในช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเรากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะสักครู่ค่ะ
นะคะ
Pechanga Resort Casino is excited to welcome you back. You can expect the same friendly, four diamond service that you have come to know, with new health and safety measures, because your peace of mind is our top priority. Rest assured, we are ready when you are.
โกรทฮอร์โมนแบบชนิดเจลตัวนี้นะคะ จะทำให้เราอารมณ์แจ่มใส จะทำให้ริ้วรอยเราเนี่ยเริ่มลดน้อยถอยลง มีความจำที่ดีขึ้น มีข้อต่อที่แข็งแรง มีกล้ามเนื้อที่ สมบูรณ์ firm ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้กระดูกเราแข็งแรง นอกจากนั้นก็ยังช่วยในเรื่องของลดไขมัน มีใครบ้างที่ไม่อยากจะกลับไปเป็นหนุ่มสาวเช่นเดิม
Pechanga Resort Casino is excited to welcome you back. You can expect the same friendly, four-diamond service that you have come to know, with new health and safety measures, because your peace of mind is our top priority. Rest assured, we are ready when you are.
โกรทฮอร์โมนแบบชนิดเจลตัวนี้นะคะ จะทำให้เราอารมณ์แจ่มใส จะทำให้ริ้วรอยเราเนี่ยเริ่มลดน้อยถอยลง มีความจำที่ดีขึ้น มีข้อต่อที่แข็งแรง มีกล้ามเนื้อที่ สมบูรณ์ firm ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้กระดูกเราแข็งแรง นอกจากนั้นก็ยังช่วยในเรื่องของลดไขมัน มีใครบ้างที่ไม่อยากจะกลับไปเป็นหนุ่มสาวเช่นเดิม
ค่ะ กลับมาในช่วงที่สองนะคะของรายการจาก The Asian Pacific News Online วันนี้นะคะ ซึ่งเราก็มีแขกรับเชิญสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะกับในเรื่องของประชาธิปไตยในมุมมองของคนรุ่นใหม่นะคะ เราก็ได้คุณปองขวัญและก็คุณปูจ๋าคนไทยที่อยู่ใน ดี ซี นะคะสองท่านผู้หญิงไทยยุค สี่จุดศูนย์ ที่จะมาให้ความคิดเห็นในเรื่องของ ที่เราในช่วงต้นนะคะก็คือ ความเป็นประชาธิปไตยในมุมมองของสองท่านเป็นอย่างไร แล้วก็กิจกรรมที่เข้าร่วมของการรวมตัวการเรียกร้องประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นที่หน้าสถานกงสุลใหญ่ในนครลอสแอนเจลิสนะคะ และสถานทูตณกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเมืองเมืองไทยที่ตอนนี้เป็นที่จับตามองกันอย่างมากนะคะทั่วทุกคนไทยทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้ แล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตยตอนนี้ค่ะ ค่ะ กลับมาในช่วงนี้นะคะ อาจารย์ปองค่ะ ถ้าเราพูดถึงว่าแพลนที่จะจัดขึ้นที่จะมีกิจกรรมแบบนี้อีก มียังไงบ้างคะ วางแผนยังไงบ้าง ค่ะ ค่ะเราก็เดี๋ยวรอช่วงอีกช่วงหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวรอสัญญาณสักนิดหนึ่งนะคะว่าพยายามที่จะติดต่ออีกสองท่านกลับมาในสู่เรานะคะเมื่อสักครู่ได้พูดทิ้งไว้ ค่ะ ค่ะก็ในช่วงนี้นะคะคุณปูคะถ้าในส่วนของดี
ค่ะ
ซี จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะของที่การจัดกิจกรรมค่ะ
ก็คิดว่าตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ในประชุมกันอยู่ในกลุ่มนะคะว่าเราจะมีการ ชุมนุมกันอีกทีเมื่อไหร่แบบไหนยังไงอะนะคะก็ยังอยู่ในมติที่กำลังชุมนุมกันอยู่เอ้ยประชุมกันอยู่อะค่ะ
ค่ะถ้าคุณปูมองอ่ะภาพที่เกิดขึ้นเอาเอาเรามองภาพที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยในการสลายม็อบการฉีดน้ำใส่ม็อบนั่นน่ะซึ่งจริงๆม็อบเหล่านั้นก็คือ ลูกหลานไทยคนไทยนะคะเยาวชนคนไทยทั้งนั้นนะคะ อันนั้นภาพอันนั้นคุณปูมองแล้วมีความคิดมีความรู้สึกยังไง
มีความรู้สึกว่ามันคือความรุนแรงและเกินกว่าเหตุอะค่ะ
ในส่วนตัว
เพราะว่าการชุมนุมของเยาวชนนักศึกษาประชาชนในวันนั้นนะคะไม่มีใครใช้ความรุนแรงอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือรุนแรงใดๆเลยเพียงแค่เขามา เพื่อที่จะต้องการเรียกร้องในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นเองอะค่ะในความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันทำเกินกว่าเหตุไปมากๆรวมถึงน้ำที่ฉีดออกมาค่ะมันไม่ใช่แค่น้ำเปล่าธรรมดา มันคือน้ำที่มีสารเคมีบางอย่างที่ฉีดออกมารวมทั้งเด็กๆนักเรียนนะคะ มัธยมก็อยู่ตรงนั้นนะคะนักศึกษาก็อยู่ตรงนั้นแล้วประชาชนทุกคนมีแค่ร่มอะค่ะ
ค่ะ
พอเห็นภาพนั้นก็รู้สึกสะเทือนใจนิดนึงนะคะว่าเอ่อรัฐบาลน่าจะทำเกินกว่าเหตุเรื่องนี้คือสิ่งที่รับไม่ได้เลยทำให้ทุกๆคนที่ ดี ซี ที่เราชุมนุมกันที่ประชุมกันนะคะก็แค่อยากจะออกมาบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัฐบาลเพราะมันรุนแรงมากเหลือเกินนะคะ
ค่ะ แล้ว น้องปูมองการเมืองเมืองไทยที่อยากจะให้เป็นในอนาคตเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆเราก็ยังมีความหวังนะคะหวังว่าบ้านของเราอะค่ะจะมีประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง นั่นหมายความว่าทุกๆคนมีสิทธิเท่าเทียมกันทั้งหมดไม่ว่าจะเห็นต่างกันหรือเห็นเหมือนกัน และทุกคนก็อยู่ใต้ภายใต้กฎหมายเดียวกันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันโดยร่างโดยรัฐธรรมนูญเนี่ยร่างโดยประชาชน อยากเห็นความเท่าเทียมในสังคมของเราอะค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ทราบว่าคุณปองได้กลับมาในเอ่อเมื่อสักครู่นี้หลุดไปนะคะ <laughs> กลับมาไม่ได้แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะเชื้อเชิญคุณปูและอาจารย์ปองขวัญนะคะมาร่วมพูดคุยกันในรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยให้ความคิดเห็นในวันนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณปู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามในรายการนะคะกับ The Asian Pacific News Online นะคะเราก็พยายามที่จะนำเอาข่าวคราวแล้วก็อัปเดตทางการเมืองทั้งไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือในประเทศไทยมาฝากกับชุมชนไทยที่นี่นะคะแล้วก็คนไทยทั่วโลกที่ติดตามชมในเพจนี้นะคะมาโดยตลอดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ